ทำไมหน้าผอมเหมือนผีจังวะมึง อีตาเตอโหลอะไรเมื่อก่อนนี่หน้าอย่างนี้หรือเปล่า แล้วทำไมทำหน้าเป็นอย่างเงี้ยมึงโดนทั้งบ้านหรือเปล่าเนี่ยก็บอกก็ทักเลยครับผมไอ้หาไปทำหาอะไรมาว่าหน้าตาโทรมอย่างกับผี บูสะออกมาออกมาผีออกมาออกมาออกมาที่สิงสู่ที่อยู่ที่ดอมที่ดมนะที่ทำใส่มาออกมาออกมาออกมาทำให้คนสวยกลายเป็นศพอะประมาณนั้นเป็นวิญญาณผู้ชายครับที่เป็นผีไตโหงนะที่ผมเห็นนะ ถ้าเกิดไม่นานก็คงจะอาจจะถึงแก่ชีวิตหรือเสียสติก็ได้อะ สะเวสะภุสะตักขะทาวุธังไปตีเบาๆนะแม่นะตักขะทาวุธังผมตีเบาๆตักขะทาวุธังไป ไป ไปออกไปที่มันอยู่ในตัวออกไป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  ออกไปออกไปนี่ผมลงเบาๆแล้วถ้าไม่โดนเลยนะถ่ายรูปให้เขาดูได้นะตักขะทาวุธังหลับตา ไป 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 ขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุ ตักขะทาวุธังไปตักขะทาเบาๆนะเบาๆนะดูนะทำเบาๆ เปิดแมส อายุ24หลุด ทำไมหน้าผอมเหมือนผีจังวะมึง อีหาตาเตอโหลอะไรเมื่อก่อนนี่หน้าอย่างนี้หรือเปล่า แล้วทำไมทำหน้าเป็นอย่างเงี้ยมึงโดนทั้งบ้านหรือเปล่าเนี่ย กินอาหารไม่ได้อาเจียนน้ำหนักลดลง10 โลกูว่าแล้วกูขอดูรูปก่อนนี้ได้ไหมกูอยากเห็นว่ะ มีพระทักว่ามีแฟนเก่าชาติที่แล้วชื่อทอง ยังตาม มาในชาติปัจจุบัน โอ้ย นี่ใครเนี่ย เป็ดใช่เหรอ อีห่าคุณใส่ทั้งหน้าเป็นแบบนี้เลยมาใกล้ หลับตาไอ้หนูมานี่อย่าฝืนนะ มา เข้ามาใกล้ กลัวอะไรพนมมือ หลับตานะ หลับตาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะกะพันตาปัตตปุริโตเวสสะพุสะเวสสะพุสะเวสสะพุสะออกมาเวสสะพุสะออกมาเวสสะพุสะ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 ออกมาออกมาผีออกมาออกมาออกมาที่สิงสู่ที่อยู่ที่ดอมที่ดมนะที่ทำใส่มาออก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 มามึงอนิจจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตเพราะอาการน้องเขาดูแปลกๆแล้วเหมือนกับมีอะไรแฝงอยู่ในตัวโดยไม่เป็นตัวของตัวเองสายตาก็ไม่ใช่สายตาน้องเขาเลยนะก็บอกก็ทักเลยครับผมไอ้หาไปทำหาอะไรมาว่าหน้าตาโทรมอย่างกับผีมาเนี่ยน้องเขาก็บอกว่าเขา ผมบอกทำงานอะไรต่างๆน้องก็บอกว่าเป็นอดีตนางงามอะไรเวทีใหญ่เลยที่ระดับประเทศอ่ะแล้วกันนะ แล้วก็ไหนกูขอดูรูปมึงหน่อยดิรูปตอนสมัยสวยๆอ่ะเพราะหน้าเขาไม่สวยอ่ะถูกป่ะดูปั๊บอ้าวเฮ้ยสวยนี่ว่าเขาบอกว่าเขาผ่านเข้ารอบ30คนสุดท้ายแล้วก็เป็นดาว คณะมหาลัยอะไรต่างๆประกวดหลายเวทีอ่ะโอ้โหทำไมหน้าตาเขาโทรมจังเลย นะเหมือนกับทำให้คนสวยกลายเป็นศพอะประมาณนั้นเป็นวิญญาณผู้ชายครับที่เป็นผีไตโหงนะที่ผมเห็นนะเป็นลักษณะเป็นแบบคือพวกผีเนี่ยจะมองไม่เห็นเป็นหน้าตาหรอกเห็นเป็นเงาแล้วก็เป็นพวกผมสั้นผมยาวมานั่นแหละนะอยู่กับเขาอาการคือเขากินไม่ได้อาเจียนอ้วกน้ำหนักลงนู่นนี่นั่นทำพิธีคือการไล่สิ่งไม่ดีที่อยู่ในตัวเขาออกไปเพราะแม่เขาก็โดนตัวน้องเขาก็โดนเขาโดนทั้งแม่ทั้งลูกนะตัวน้องเขาเนี่ยคือเหมือนกับทำให้แบบโทรมอะนะ หน้าตาเสียโฉม ถ้าเกิดไม่นานก็คงจะอาจจะถึงแก่ชีวิตหรือเสียสติก็ได้ประมาณนั้นดีเลยกินข้าวได้เลยกินไม่อ้วกกินไม่อ้วกแล้วก็อาการดีขึ้นจนเขาปรมาตัวว่าจะเป็นลูกศิษย์สำนักนี้เลยว่าเฮ้ยไปหาที่อื่นมาแล้วอ่ะมันไม่หายอ่ะรักษาหมอมาแล้วนะหมอแบบแผนปัจจุบันเลยแพงๆนะเขาบอกว่าไม่ได้เป็นไรไม่ได้เป็นไรเลยไม่ได้เป็นไรเลย นะแล้วมาหาผมปั๊บด้วยความหวังสุดท้ายปั๊บเขากลับไปน้องเขาผ่องขึ้นดีขึ้นกินข้าวได้ สะเวสะอุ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 สะโอเคขึ้นมา อย่างเงี้ย มิด ปีไหนวะ
2017
2017